สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อเช้านี้มีข่าวความตึงเครียดที่ชายแดนไทย-กัมพูชาครับ บริเวณช่องบกจังหวัดอุบล มีรายงานการปะทะกันด้วย เราจะมาไล่เรียงข้อมูลจากข่าวล่าสุดกันนะครับเอ่อจากไทยรัฐออนไลน์นี่แหละครับ เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
สวัสดีค่ะ คือถ้าดูจากรายงานข่าวเนี่ยนะคะ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ แม้ว่าจะมีเสียงปืนมีการปะทะกันจริง แต่เหมือนว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นความเข้าใจผิดนะคะ แล้วที่สำคัญกว่านั้น คือมันคลี่คลายได้ค่อนข้างเร็วเอ่อผ่านการคุยกันของผู้บังคับบัญชาในพื้นที่เลย
อ๋อ คุยกันเองในพื้นที่เลย น่าสนใจครับ งั้นเราลองมาดูรายละเอียดเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ ตามข่าวบอกว่าประมาณตีห้าครึ่งของวันนี้เลย ยี่สิบแปด พฤษภาคม หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งของกองกำลังสุรนารีเราเนี่ย ตรวจพบว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาวางกำลัง เข้ามาในจุดที่เอ่อที่เขาเรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับ
ใช่ค่ะ คำนี้สำคัญพื้นที่อ้างสิทธิ์เนี่ยคือบริเวณชายแดนมันจะมีพื้นที่ลักษณะนี้อยู่ค่ะ ซึ่งปกติแล้วมันจะมีข้อตกลงกันอยู่แล้วว่าแบบทั้งสองฝ่ายจะไม่ส่งทหารเข้าไปประจำการ ไม่สร้างอะไรถาวรในพื้นที่นี้นะคะ
ครับ ครับ เข้าใจ
ทีนี้การที่ทหารกัมพูชาเข้ามาวางกำลังแบบนี้ มันก็เลยเหมือนกับเอ่อผิดข้อตกลงเดิม มันก็เลยเป็นเหมือนการจุดชนวนได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
พอเราเจอแบบนั้นทางเราก็ทำตามขั้นตอนปกติก่อนใช่ไหมครับ คือส่งชุดประสานงานเข้าไป เพื่อจะไปพูดคุยไปเจรจากันก่อน
ใช่ค่ะ ตามแนวทางปฏิบัติเลย แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้แหละค่ะที่มันมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อย
ผิดพลาดยังไงครับ
คือตามรายงานนะคะเขาคาดว่ามันเกิดความเข้าใจผิดกัน อาจจะอาจจะมาจากกำลังส่วนระวังเหตุของทางกัมพูชาเอง แล้วเขาก็เลยเริ่มยิงใส่ชุดประสานงานของไทยก่อน
อ้าว ยิงใส่เราก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตามรายงานคือแบบนั้น
อ๋อ งั้นที่เรายิงตอบโต้ไปหลังจากนั้นก็คือเป็นการป้องกันตัวตามหลักเลยสิครับ ไม่ใช่เราเริ่มก่อน
ถูกต้องค่ะ เป็นหลักปฏิบัติสากลเลยเรื่องการป้องกันตนเอง ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการปะทะกันด้วยอาวุธ แต่แต่ก็ไม่นานนะคะ ตามข่าวบอกว่าแค่ประมาณ สิบ นาทีเอง
โหสิบนาที ถึงจะแค่สิบนาที แต่ก็ใจหายใจคว่ำเหมือนจังนะครับ การยิงกันแบบนี้ โดยเฉพาะตรงชายแดนที่มันมันละเอียดอ่อนแบบนี้มันไม่เสี่ยงบานปลายเหรอครับแบบนี้
เสี่ยงสูงแน่นอนค่ะ เสี่ยงมาก ๆ แต่แต่จุดที่ดีมาก ๆ ในสถานการณ์นี้เลยก็คือ กลไกการสื่อสารค่ะ ระดับผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาทำงานกันเร็วมาก ในข่าวบอกว่าแค่เวลา ศูนย์ห้าห้าห้า เองนะคะ คือหลังปะทะแป๊บเดียว ทางพลตรี ทล โซวัน ที่เป็นรองผอบกองพลสนับสนุนที่ สาม ของกัมพูชาเนี่ย ท่านโทรศัพท์คุยโดยตรงเลยค่ะ กับทางพันเอก บุญเสริม บุญบำรุง รองผอบกองกำลังสุรนารีของเรา
โทรคุยกันโดยตรงเลย ระดับรองผบพลกับรองผบกกลนี่ถือว่าเร็วมากไหมครับ ปกติไหม
ถือว่าเป็นการตอบสนองที่เร็วและตรงจุดมากๆค่ะ การมีช่องทางติดต่อแบบฮอตไลน์หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีพอในระดับพื้นที่เนี่ยมันสำคัญมากจริงๆ พอมีเรื่องปุ๊บหยิบหูโทรศัพท์คุยกันได้เลย อันนี้แสดงว่ากลไกฉุกเฉินที่เราวางไว้ มันใช้ได้ผลจริงช่วยปัดไฟแต่ต้นลมได้เลยค่ะ
ครับครับ ผลก็คือคุยกันแล้วก็ตกลงให้หยุดยิงทันทีเลย
ใช่ค่ะ หยุดยิง
แล้วก็ให้ทหารทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังอยู่ในจุดที่เกิดเรื่องก่อน ถือว่าคลี่คลายได้เร็วมากนะครับ เทียบกับความตึงเครียดที่เพิ่งยิงกันไปเมื่อกี้
ใช่เลยค่ะ การคลี่คลายเร็วแบบนี้มันสำคัญมาก เพราะมันช่วยจำกัดความเสียหาย ไม่ให้สถานการณ์มันลุกลามไปจนคุมไม่อยู่ มันก็แสดงให้เห็นความพยายามของทั้งสองฝ่ายนะ ในการจัดการความขัดแย้งเฉพาะหน้าด้วยการคุยกัน
ครับ แล้วข้อมูลล่าสุดที่ทางโฆษกกองทัพบกพลตรี วินธัย สุวารียืนยันแล้วก็คือ ตอนนี้สถานการณ์กลับสู่ปกติแล้วกำลังรอการพูดคุยในระดับต่อไป และที่สำคัญที่สุดเลย ข่าวดีมากๆ คือ ทหารเราทุกคนปลอดภัยครับ ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ค่ะ อันนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดจริง ๆ สรุปแล้วเหตุการณ์เช้านี้มันก็สะท้อนภาพชายแดนที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ด้านหนึ่งมันก็มีความเปราะบางอยู่ คือความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆ มันนำไปสู่การปะทะได้ง่าย ๆ เลย แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่า ถึงจะเปราะบางแต่ก็มีการจัดการได้ คือมันมีกลไกในระดับพื้นที่ที่มันทำงานได้เร็วพอ มีประสิทธิภาพพอที่จะระงับเหตุก่อนจะบานปลายได้ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นบทเรียนสำคัญนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นความเปราะบางที่ที่พอจะจัดการได้อยู่ แต่ถึงครั้งนี้จะจบลงด้วยดีไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ ก็น่าคิดเหมือนกันว่า เออ แล้วในระยะยาวล่ะ เราจะป้องกันต้นเหตุของความเข้าใจผิดแบบนี้ได้ยังไง เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำๆอีก ในพื้นที่ชายแดนที่มันยังยังละเอียดอ่อนแบบนี้อยู่ มันคงต้องการความไว้ใจการประสานงานที่มันมันต้องแน่นแฟ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ